สาวๆที่อยากออกรถคันแรกอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะคะถ้ายังไม่ดูคลิปนี้ อันดับแรกเลยดูความเหมาะสมของเงินเดือนรายได้ก่อนว่าเรามีรายได้เท่าไหร่นะคะแล้วก็แบ่งซอยออกมาเป็นค่างวดรถที่เราสามารถผ่อนได้ขับในเมืองรถเล็กๆพี่หน่อยก็แนะนำผ่อนงวด 5,000 6,000 นะคะอย่างพวก Honda City หรือว่ารถเก๋งยาริสพวกนี้ค่ะก็ตอบโจทย์สำหรับน้องๆที่หารถคันแรกเพราะว่ามันจะไม่มีปัญหาในส่วนของการจุกจิกนะคะเป็นรถแบรนด์ตลาดอยู่แล้วนะคะประหยัดน้ำมันด้วยและที่สำคัญดูแลง่ายนั่นเองค่ะ ข้อนี้สำคัญมากค่ะน้องๆผู้หญิงเนี่ยต้องดูเต็นท์นะคะที่ได้รับ warranty จากบริษัทชั้นนำยืนยันโครงสร้างของตัวรถทุกคันว่ารถได้เกรดอะไรอย่างของพรทิพย์ออโต้คาร์หรือของพี่หน่อยเนี่ยได้รับเกรด A ทุกคันนั่นก็เป็นอีกหนึ่งการการันตีแล้วว่าลูกค้าจะได้รับรถที่โครงสร้างดีเครื่องดีช่วงล่างดีนั่นเองค่ะ เรื่องของไฟแนนซ์ก็ง่ายมากค่ะเอกสารไม่ยุ่งยากเลยถ้าลูกค้าที่เป็นกลุ่มพนักงานบริษัทสลิปเงินเดือนใช้แค่บัตรประชาชนสลิปเงินเดือนย้อนหลัง3เดือนแล้วก็ statement เท่านั้นค่ะรถคันแรกนะคะเป็นอะไรที่สำคัญสำหรับน้องๆผู้หญิงมากๆหลายคนดูรถไม่เป็นกลัวปัญหาจุกจิกบอกเลยค่ะพี่หน่อยอยู่ตรงนี้ใครที่มีปัญหาหรือกังวลพวกนี้อยู่สามารถทักมาปรึกษาแล้วก็มาคุยกับพี่หน่อยได้เรายินดีส่งมอบรถหารถโครงสร้างดีคุณภาพดีให้กับน้องๆสาวๆที่ต้องการมีรถคันแรกนะคะฝากไว้พรทิพย์ออโต้คาร์คัดสรรแต่รถดีๆด่วนนะคะรีบตัดสินใจเพราะโอกาสแบบนี้มีไม่เยอะค่ะ